ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ
พระเจ้าที่รัก ลูกขอบคุณสำหรับชีวิต ที่พระเจ้าทรงประทานให้ ลูกขอบคุณสำหรับลมหายใจ ที่มีอยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ในแต่ละวัน ลูกมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ในหลายสิ่ง บางครั้ง ลูกไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นที่สิ่งไหนก่อน ขอพระเจ้า ทรงช่วยลูกที่จะสามารถจัดลำดับความสำคัญในชีวิตได้อย่างถูกต้อง แต่พวกท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน และพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงนี้ให้ ขอให้ลูกเริ่มต้นวันใหม่ โดยให้พระเจ้ามาก่อนเสมอ และขอทรงสอนให้ลูกแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อนสิ่งทั้งปวง ขอพระเจ้าช่วยให้ลูกมีใจหิวกระหายหาพระองค์ ให้ลูกเห็นความสำคัญในการใช้เวลาส่วนตัวกับพระองค์ และให้ชีวิตของลูกเป็นที่พอพระทัยต่อพระองค์ ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการให้เราอธิษฐานเผื่อในเรื่องใดเป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง